สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาฝึกพลังลมปราณแบบง่ายๆนะคะ ทุกท่านสามารถทำตามคลิปนี้ได้ทันที ตอนนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นค่ะ ทำให้ธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกายสมดุล ช่วยฟื้นฟูสุขภาพทั้งกายและใจของเราให้สมบูรณ์แข็งแรง สามารถทำได้ทุกวันเพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ก่อนอื่นเราจะนั่งหรือจะนอนก็ได้นะคะ ขอให้นอนหรือนั่งในท่าที่ถนัดและผ่อนคลายที่สุด เวลาที่เหมาะที่สุดในการฝึกพลังลมปราณ ก็คือตอนเช้า หลังจากที่เราลืมตาตื่นขึ้นมาใหม่ๆค่ะ หรือจะทำตอนไหนก็ได้ค่ะ ที่เราพอมีเวลาว่าง ทำอย่างน้อยวันละหนึ่งรอบ ยิ่งทำวันละหลายรอบยิ่งดีต่อสุขภาพค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าเรากำลังนอนอยู่ ให้เอาเท้าทั้งสองข้าง กางออกพอสบายสบายค่ะ จัดขาทั้งสองข้างให้สบายสบาย จากนั้นเอามือข้างซ้าย วางลงบนหน้าท้องของเราค่ะ ส่วนมือข้างขวาให้วางลงบนหน้าอกค่ะ วางลงเบาๆ ให้สบายๆนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในท่านั่ง ให้นั่งในท่าที่ผ่อนคลายนะคะ แล้ววางมือทั้งสองข้าง ประสานกัน กอดตรงหน้าท้องของตัวเราเองค่ะ กอดไว้แบบสบายๆ ผ่อนคลายนะคะ มือทั้งสองข้างของเราจะได้สัมผัสถึงลมที่กำลังเข้าออกในร่างกายของเราได้ชัดเจนค่ะ เมื่อเราจัดท่านั่งหรือท่านอนของเราให้สบายแล้ว จากนั้นเราก็หายใจเข้าออกตามจังหวะของตัวเองค่ะ หายใจเข้าหายใจออก ไปเรื่อยๆ ทีนี้ พอเราหายใจเข้าหายใจออก แบบสบายๆ ตามธรรมชาติของตัวเอง ไปได้สักพักหนึ่งแล้ว หายใจเข้า หายใจออก จากนั้น ให้หายใจเข้า ยาวสุดๆ ลึกสุดๆ สูดออกซิเจนเข้าไปให้มากที่สุด จนเต็มปอดของเรา แล้วก็ ค่อยๆปล่อย ลมหายใจออกช้าๆ เพื่อไล่ ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ออกไปจนหมด จนหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลายๆรอบค่ะ หายใจเข้าลึกสุดๆ และหายใจออกสุดๆ ไปเรื่อยๆ แบบสบายๆค่ะ ค่อยๆ ปรับจังหวะลมหายใจของตนเอง ไปเรื่อยๆ จนได้ลมหายใจที่ผ่อนคลายนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ ทำไปเรื่อยๆ เน้นความผ่อนคลาย เบาสบายไปทั้งตัว ไปเรื่อยๆ หายใจเข้าลึกๆ ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าจนสุด หายใจออกจนสุด ช้าๆ จากนั้นเข้าสู่ขั้นต่อไปนะคะ ให้หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออก นับสอง หายใจเข้านับสาม หายใจออก นับสี่ หายใจเข้านับห้า หายใจออก นับหก นับแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ อย่างน้อย ยี่สิบ โดยไม่ให้ผิดพลาดเลยนะคะ แต่ถ้านับผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เริ่มหายใจเข้านับหนึ่งใหม่ ไปเรื่อยๆ จนถึงยี่สิบค่ะ หากเราสามารถนับได้ถึง หนึ่งร้อยโดยไม่ผิดพลาดเลย ถือว่าสุดยอดมากค่ะ เราสามารถ ฝึกหายใจเข้าหายใจออก และนับเลขไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนเราพอใจแล้วนะคะ เมื่อเรา นับลมหายใจจนพอใจแล้ว จากนั้น ให้หายใจเข้าออกตามสบายเหมือนตอนแรกนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ตามสบายอีกสักหน่อยนะคะ จากนั้นขั้นต่อไป ไม่ต้องนับไม่ต้องกำหนดอะไรแล้วนะคะ ให้เอามือขวาของเราขึ้นมาค่ะ แล้วกำมือขึ้นค่ะ กำมือขวาขึ้น จากนั้น เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งออกมาแค่สองนิ้วค่ะ เริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ใช้นิ้วชี้ปิดที่จมูกด้านซ้าย หายใจออกทางจมูกด้านขวา หายใจเข้าทางจมูกด้านขวาให้เต็ม แล้วใช้นิ้วโป้ง ปิดที่จมูกด้านขวา หายใจออกทางจมูกด้านซ้ายค่ะ หายใจออกเสร็จแล้วก็หายใจเข้าทางจมูกด้านซ้ายให้เต็ม ใช้นิ้วชี้ ปิดที่จมูกด้านซ้าย เปิดจมูกด้านขวา หายใจออกทางจมูกด้านขวาค่ะ แล้วหายใจเข้าทางจมูกด้านขวา ใช้นิ้วโป้งปิดจมูกด้านขวา เปิดจมูกด้านซ้าย หายใจออก ทางจมูกด้านซ้าย หายใจเข้าทางจมูกด้านซ้าย แล้วปิดจมูกด้านซ้ายด้วยนิ้วชี้ หายใจออก ทางจมูกด้านขวา แล้วหายใจเข้าทางจมูกด้านขวาจนเต็ม แล้วใช้นิ้วโป้งปิดจมูกด้านขวาไว้ เปิดจมูกด้านซ้าย หายใจออกทางจมูกด้านซ้าย หายใจเข้าทางจมูกด้านซ้าย ปิดจมูกด้านซ้าย หายใจออกทางจมูกด้านขวา เปิดจมูกด้านขวา หายใจเข้า ทางจมูกด้านขวา แล้วปิดจมูกด้านขวา หายใจออกทางจมูกด้านซ้าย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อทำจนจมูกโล่งสบายทั้งสองข้างแล้ว ก็ไม่ต้องปิดจมูกแล้วนะคะ ให้หายใจเข้าออกได้ตามปกติค่ะ วันนี้ดิฉัน ขอจบการ ฝึกพลังลมปราณไว้เพียงแค่นี้นะคะ การฝึกพลังลมปราณ จะทำให้มีออกซิเจนในร่างกายเพียงพอ ระบบต่างๆในร่างกายไหลเวียนได้สะดวก ทำให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจสงบ มีสมาธิตั้งมั่น ช่วยให้ความจำดีขึ้นด้วยค่ะ และจะช่วยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ผ่องใส นอนหลับง่าย ระบบเผาผลาญไขมันดีขึ้น ระบบดินน้ำลมไฟทำงานได้เป็นปกติ วันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ